สวัสดีค่ะมุเจ้าค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องเจ๊ณี เทิงแซบเทิงนัวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพามาแซบมานัวกับกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ อย่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเองนะคะ ทำเองคิดอยากกิน ก็เลยต้องทำเอง พร้อมกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งของเฮากะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดเอง เองนะคะ พี่น้องทางคุณได้อย่างกินเนาะค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันคิดฮอดทุกผู้ทุกคนนะคะ คิดฮอดทุกคนเลย พี่ สงกรานต์นี้พากันไปใส่ไปเที่ยวใส่อยู่บ่นอกลับบ้านบ่คะ ส่วนเจนีจะเดินทางไปทำบุญที่โคราชวันที่สิบสองค่ะ อู้เส้น พอดีกิน มาค่ะ เห็ดหอม กระเทียม ยังฮ้อนๆอยู่ คุณนะ ควันอายขึ้นมา อืม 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 นำเมนูนี้ไปเฮ็ดสู่พี่น้องกินก็ได้เด้อผู้ใดกลับบ้านผู้ใดไปต่างจังหวัดวันหยุดสงกรานต์ เฮ็ดส่วนคนที่เรารักกิน <laughs> เฮ็ดส่วน พ่อแม่กินเนาะ ในวันสงกรานต์ เพียค่ะ มาค่ะ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ คำนี้ให้พี่น้องสุภูสุคนนะคะเด้อที่เข้ามารับชมช่องนี่ค่ะ อืม หมูสามชั้น เห็ด เห็ดหอม หอมค่ะมะเขือเทศ มักกินมะเขือเทศ กุ้งก้ามกรามใส่อัน ครึ่งกิโลค่ะ ได้แปดตัวมันเด้ครึ่งกิโล โลละสามร้อยกว่าบาท โลละสามร้อยยี่สิบ อื้อหือพี่น้องเอ้ยเพีย โอ้ยมากินฮอดอันอายข่อยเด้ กินฮอดพวกอ้ายพวกอันนี้แม่อยากให้กินพวกเอ้ยพวกเนี้ย <laughs> เด้อค่ะ อืมฉ่ำๆ ยามเรากินอย่างแซ่บๆเราขึ้นฮอด คนที่เราหักเนาะอยากให้เพิ่นได้กินนำ ถ้ามีแม่มีพ่อก็คิดฮอดแม่ให้พ่อเรา อืม สุดยอดค่ะ <laughs> น้ำจิ้มก็แซ่บ อืม ก็ผักคอด หมูสามชั้น หมูสามชั้น พริกไทยดำ หอมอย่างคักเลยค่ะ กับขิงกลิ่นขิงก็หอมหอม เป็นคนมักกิน แล้วทุกคนที่ได้กินฝีมือของเจนีนะ ก็จะบอกว่าแซ่บผู้ใดมากก็อยากเฮ็ดอยากให้เฮ็ดให้กิน เป็นคนมักกินแต่ใดแต่ไร ไปสั่งเขากินได้นิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ นิดเดียว สามร้อยสี่ร้อยบาท ร้านอาหารน้องห้าร้อยสี่ห้าร้อย กระเทียม ครับ อืม อยากอยู่ใกล้ทุกคนเด้ อยากเห็นสู่กิน <laughs> จะทำสู่กินเลยเพีย หมูสามชั้นค่ะ เน้นๆ เพียค่ะ โอ้ย สุดยอด ฉ่ำๆน้ำจิ้ม ฉ่ำๆพี่น้องเอ้ย มัน มันค่ะ สุดยอด อืม ไปเที่ยวสงกรานต์กะ <coughs> ให้ระมัดระวังตัวเด้อค่ะเด้อเดินทางแบบปลอดภัย ดูแลเจ้าของนะ เชื่อว่าหลายๆคน กับพากันกลับบ้านโอ้ยพี่น้องมัน <laughs> กลับบ้าน ไปใส่มาใส่โอ้ อันนี้มันมันหล่นละ หืมคุณนะ สีมัน มันกุ้ง มันกุ้งย้อย จะได้เอาจารย์ตักเอา อืม หลายตัวเลยเด้ สามสี่ตัวแล้วไหม ก็สิเป็นอิ่มๆได้ไหม มาค่ะ ตัวนี้เป็นการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม และให้กำลังใจมาทางคอมเมนต์ด้วยค่ะ คอมเมนต์มาหลายหลายดีใจค่ะ มีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่ได้อ่านคอมเมนต์ มีความสุขหลาย ดีใจหลาย <laughs> ดีใจหลายที่ทุกคนให้ความ ตอบรับมา ถึงจะเป็นช่องน้อยๆ แต่ดีใจแห้งคักหลายพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าพี่น้องสิมาให้ กำลังใจหลายป่านนี้ เดี๋ยว พูดนะ ตัวนึงมันตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะใหญ่ใหญ่แฮง เดี๋ยวเรือนี่ก็ เอาไว้ไปกินหลังไม่ต่อ หลังคลิป หิวยามใดก็จะลุกมากิน มุเจ้าค่ะ <laughs> มันก็จะเป็นอิ่มๆแล้วนะคะ จังใดการ ขอขอบคุณ มุเจ้าทั้งหลายเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง คลิปเบิ่งช่องน้อยๆของเจ๊ณีเทิงแซ่บเทิงนัวนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากให้ มีแฮงอยากเฮ็ดคลิปดีๆออกมา สู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องกิน อยากให้กินหยังเฮ็ดหยังก็บอกมาเด้อค่ะเด้อเม้นมาเว้าสู่กันฟังเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมแล้วล่ะค่ะ สิจากไปแล้วนะคะบ่อยากจากดอกเวลาก็เบิด <laughs> เวลาบ่ได้เบิดดอกค่ะเว้าเล่นก็คือมันอิ่มค่ะเนาะอันที่เหลือนี่ก็จะเก็บไปไว้กิน ยามหิวพุ่นละนี่กินกุ้งไปตั้งสี่ตัวแล้วนะวุ้นเส้นอีกซึ่งมันเยอะมากทำหม้อใหญ่นะทำออกมานี่หม้อใหญ่มันหลายพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นว่าบ่แซ่บนะแซ่บเจ้าของเฮ็ดกินเองก็แซ่บ นะคะ ขออนุญาตกินน้ำก่อน ค่ะ <coughs> ก่อนสิไปก็ คือเก่าคือเดิม อยากบอกทุกคนว่าฮักแฮงแพงหลายดูแลสุขค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ